ใช่เลยนะ
จ้าเดี๋ยวนี้ทำให้ เอาเครื่องนี้ดีกว่า ชีวิตฉันละดูสิ เหมือนจะสุขนะ แต่มันสุขไม่หมดอะไรเธอแล้วหรือยัง
มาแล้ว
เอาเหรอ ช่างแม่งเหรอนะ
อ๋อโอเค
อะไรนะ
ฟรีดอมอยู่แล้วโอเค ทุกคนเข้าถึงได้
กูจะนั่งเฝ้าสาก นั่งเฝ้าสากครบแล้ว มันเหนื่อย มันเหนื่อยนะคะ เครียดตอนนี้นะคะ คุยเข้ามาเยอะเกินไป นะคะ มันไม่ใช่เป็นเพราะดวงนะ ดวงดีมีผู้ชายมาเยอะมันไม่ใช่ ตังไง เรียบร้อยแล้วพี่จะพูดแล้วนะกับเพื่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆชาว Facebook สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะของฝากจากแพรีสนะคะจากคุณแม่นะคะคุณแม่ของดิฉันเองนะคะฝากอะไรมั่งนะคะนี่พริกแห้งนะคะ แต่ว่าเด็กๆอ่ะเอาไปโดนน้ำมา เนี่ยโดนน้ำต้องเอาไปตากแดดก่อนนะคะค่ะพี่แม็กมาแล้วครับมาแม็กมาเขาก็เห็นแล้วว่าปากมันดีขึ้นแล้วครับผม ไม่ได้น่าเกลียดครับ ดูดีมากที่สุดแล้วครับมา
ก็กินข้าว
ก็กินนี่สิครับมานั่งนี่มา นั่งกับพี่นี่มา
ถ้ากินผมน่าเกลียดอย่างนั้น
ไม่ได้ซีเรียสให้เขาได้รู้ค่ะ
เรื่องเยอะนะ
มันไม่มีอะไรที่น่าเกลียดกว่านี้อีกแล้วนะคะเดี๋ยวพี่คุยกับเพื่อนแล้วนะค่ะพี่แม็กจะแดกอะไรก็แดกนะครับ น้ำเป็นน้ำแข็งที่แม่พี่แจ็คฟีดมานะคะมีน้ำพริกกะปิมีหน่อไม้นะครับนี่ค่ะมีพริกนะคะมีพริก นี่ ตอนนี้พี่แจ็คเองก็แม่ส่งพริกมาแม่คะได้รับของแล้วนะคะมาวินแบ่งไปแล้วนะคะไปกินกับเพื่อนนะคะที่วังที่เกษตรนะคะคุณแม่นะคะ ก็ มีพี่ตึกนะคะพี่ตึกช่างแต่งหน้าชื่อดังได้ไปกินด้วยอาหารจากป่านะคะ อ่านคอมเมนต์ให้พี่ฟังด้วยได้ไหมน้องแม็ก
ภาพชัดมากค่ะคิดถึง MC สวัสดีพี่แจ็ค
MC คือ
แม็กไง
พี่หัว
ไม่อ้อย
ชัดมากๆโคตรชัดชัด
โคตรชัด
บรรลัยชัดมหาบรรลัย
ไอ้กล้องนี้ชัดมากเลยนะ
กล้องไหนกล้องเนี่ยเหรอ
ขวา
กล้อง
5D เหรออ๋อ
5D ไม่แต่เลนส์ต้องอยู่ดูเป็นเลนส์
นี่เวลานี้จะคุยกับเขาเราไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆนะเพราะว่าพี่แจ็คเองก็เดี๋ยวจะตามน้ำพริกน้ำปูให้กับน้องแอดมินคนใหม่นะคะเป็น
อ่ะทำไมคนนั้นคนเดียวอ่ะ ยังไงวะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็รอฟังชื่อกูแบบจะตำให้น้องแม็ก <laughs> ให้น้องแอดมินคนใหม่
ก็น้องแม็กกินไม่ได้ไงค่ะน้องแม็กก็เลย
เดี๋ยวนะอ๋ออ๋อ
พี่แจ็คเป็นห่วง
คือ พี่แจ็คอะหาคนเหนือได้กันลำบาก
อ๋อ เขาเป็นคนเหนือเหรอ
นะคะ เขาเป็นคนเชียงใหม่คนสันทราย คนสันทรายนะคะ
อืม
คุณแม่ตามระเบิดนะคะแม็กโชว์หน่อยนะคะเอียงกล้องมองหาแม็กหน่อยนะคะค่ะครับ
ปากมันเบี้ยวไง
Full HD มากเลยค่ะ
เห็นนะโอเคไม่เบี้ยว
เบี้ยวไหม <laughs> เบี้ยวสิใครใครก็ดูก็เบี้ยว
เอาดีๆให้ดีๆกล้องนู้นลูกกล้องนู้นที่พี่บอลครับ
คุณแจ็คทำแกงหน่อไม้ดีกว่าค่ะน้องแม็กกินน้ำมะพร้าว
หน่อไม้มันหน่อไม้ต้มมาแล้วนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยภาษาไทยการสื่อสารของคุณแม่เนี่ยอาจจะแม่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะบอกว่าคุณแม่คะแกะมาเลยค่ะ
แกะอะไร
แกะหน่อไม้ไม่ต้องเอาเปลือกคุณแม่ก็ส่งมาทั้งเปลือกนะคะ
แม่แกะถุงมาอย่างเดียว
ค่ะ
เปิดมาถุงขาด
วันนี้วันเกิดขวัญค่ะพี่แจ็คอวยพรหน่อยขอให้น้องขวัญมีความสุขมากๆนะคะ
อืม
อย่ามีความทุกข์ใจเหมือนพี่นะคะ
พี่ทุกข์เหรอ
พี่ทุกข์ใจตอนนี้กระจูเข้ามาเยอะมากเกินไปนะคะคือเราตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะเอาหัวใหญ่ยาวบานแล้วก็ติดต่อยากหรือว่า สั้นอ้วนนะคะสั้นอ้วนแล้วก็ มาปรับหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะมาแต่ละคนมันไม่พร้อม
อันนี้พูดถึงหุ่นเขาใช่ไหม
จูไงพูดถึง อันนี้เราพูดถึงทรงกระจูนะคะค่ะ
<laughs> อ๋อ
พี่หัวสวยขึ้นมาคุยกันนะคะ
คนเหนือทำกับข้าวลำแต๊แต๊ครับเด็กเหนือ
พี่แจ็คเครียดอยู่เรื่องอันนี้คุยกันก่อนตำเดี๋ยวจะตำน้ำพริกน้ำปูให้ดูนะคะคือจะบอกว่า พี่แจ็คเครียดเรื่องของกระดอกระจู ตอนนี้ถามว่าหมกมุ่นไหมเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาสิเพราะว่าคนเราเนี่ย
ไม่ธรรมดา ธรรมดาเหรอ
ฝนอยู่ไหน
มันก็ต้องคุยกันถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์ ซึ่งงานพี่แจ็คไม่บกพร่อง
แต่พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า
ลืมอะไร
พี่อายุ40แล้ว
ก็รีบกินไง
อ๋อ
ถึงรู้ตัวไงไม่เคยลืมท่องทุกวันว่า40 ต้องรีบกินควย40ต้องรีบกินจู่ต้องรีบกินต้องสะสมแต้มนี่คือท่อง
อ๋อ 40 40 อ๋อ ตั้งโกไว้ไหมว่าจะหยุดที่เท่าไหร่
ไม่หยุด non stop นะคะก็คือพี่แจ็คเองเนี่ย
สตัน
อ่ะ
ฟั
<laughs>
ร้าน
น
สตันทำไมเนี่ย
ทำไมเนี่ย
ก็รอฟัง
คิดก่อนพูดบางทีเด็กมันฟังด้วยนะคะ
อ๋อมีเด็กด้วย
อ๋อ
หน้าคอลินลอยมาเต็มจอเลยนะคะ คอลินดูอยู่เพราะฉะนั้นแล้วฉันไม่สามารถพูดลามกได้นะคะ
นั่นแหละคอเล่นมีคุณยายคุม
ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนี้เหรอดูไลฟ์อยู่พูดลามกปุ๊บคุณยายอย่างนี้เหรออย่างเงี้ยไม่ใช่เราสงสารคุณยายนะคะเอาเป็นว่าพี่แจ็คพูดตรงๆเลยนะว่า
อ๋อ จู
จู
นะ
จู จู เรื่องของจูเนี่ย คือพี่แจ็คเองเนี่ยซีเรียสนะ เอ๊ะมันเป็นอะไรวะ เดี๋ยวก็ดูได้เดี๋ยวดูไม่ได้มันเป็น Facebook นะมันมีเป็นที่ระบบนะคะอยู่เดี๋ยวก็
เอาสากปัดไปหน่อยดิ สากมันตำ
ก็นี่ไงอยู่นี่ไง
คาปาก อ๋อตั้งใจใช่ไหม
อ่า
อ๋อโอเค
แถลง ข่าวอยู่
เรียบร้อยแล้วก็บอกนะจะได้คุยเรื่องจู่ต่อนะคะ
มันเรียบร้อยตั้งนานแล้ว
หยุดไม่ได้นะเรื่องเซ็กส์ต้องบริโภคเสมอ
ค่ะ คือพี่แจ็คมีปัญหานะคะบางคนจูสวยมากจูสวยจูใหญ่จูยาวสูงแต่ละคนที่พูดถึงพี่
จูสวยนี่เป็นยังไง
แต่ละคนที่ดิฉันมาแถลงข่าววันนี้ นะคะสูง175ขึ้นไปทุกคนนะคะมีเข้ามาประมาณตอนนี้ประมาณ4คนนะคะที่เข้ามาในชีวิต แต่ดิฉันคัดกรองนะคะ1พี่แจ็คบอกกับทุกคนว่าช่วงนี้เป็นช่วงดูใจสัก 2-3 อาทิตย์
อืม
อย่าซีเรียสอะไรกับพี่และพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่พี่ขอดูใจน้องก่อนนะคะถามว่าสวยมากถึงขั้นมีเวลาไปเลือกดูจูดูใจเขาเหรอแจ็คทำไมเธอสวยเหรอ จะบอกว่า ยอมรับค่ะไม่ได้สวยนะคะแต่คุณหมอทำให้พอดูได้นะคะแค่พอดูได้และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ
อืม
แล้วตัวของพี่เองก็เลือกได้เช่นกันค่ะว่าพี่อยากได้จูแบบไหน
เหมือนแถลงข่าวเลยอะ
ค่ะก็แถลงข่าวนะคะตอนนี้ดิฉันแถลงข่าว
คำพูดก็เป็นแบบแถลงข่าว
ค่ะ
เออ
มีไม้เป็นสักกระเบือ
คือ ไม่มีแล้วก็ตัวของพี่เนี่ย
เออ
มีช้อยให้เลือก1 จูสวยมาก
หนึ่ง อืมแต่
บานเป็นเห็ดโคนยาวใหญ่ แต่
เป็นหนี้20 ล้าน
ไม่ แต่
เยอะด้วย
อืม
อยู่ด้วยแล้ว เขาอยู่ใต้คำใต้เรารอคำสั่งจากเรา เป็นผู้นำเราไม่ได้มีหน้าที่คือ
ไม่ชอบอยู่บนเหรอ
yes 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 อย่างเดียวนะคะแล้วก็เป็นผู้ตามจูสวยสูง175
Yes.
อืม
แต่บางครั้งติดต่อยาก ตรงนี้แหละที่พี่ตัดสินใจไม่ได้
คุ้นมากเลย
คืออายุ20ต้นๆนะคะทุกคน
ผิวสีดำหรือเปล่า
ผิวออกสีขาวผิวขาว
อ๋อ
ตอนนี้นะคะ
อ๋อ
คนที่สองนะคะ คลิปสวยอะไรโอเคหมดนะคะแต่ไม่ได้เอามาก
พูดคำว่าคลิปมาก็รู้แล้ว
คลิปสวยคลิปโอเคนี่นั่นโอเคสะอาดสะอ้าน
อืมแต่
แต่ว่าก็ยังมาพร้อมกับประวัติไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ต้องกา
อะไร
รที่จะ
ไล่ล
ปรับปรุงตัวเองขึ้นมาค่ะปรับปรุงเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนตัวเองหมดเปลี่ยนชีวิตใหม่
อ๋อ เปลี่ยนชีวิต
ยอมรับข้อตกลงทุกอย่าง
อืม
ข้อ3คนที่3นะคะ
ำ
ยาวยาวยาวนะคะยาวมาก
ยาวมาก
สูง แต่ว่า จูบไม่สวย นะคะอ่านคอมเมนต์ด้วยนะไม่ต้องมาแซวอ่านเลย
เขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนน่ะ ก็เดี๋ยวขัดจังหวะ
ค่ะ จูบไม่สวยหมายความว่ามีการเพิ่มเติมสารเข้าไป นะคะก็คือฉีดเข้าไปอะไรเงี้ยก็คือมันมีปัญหานะคะหัวเข้าได้แต่ลำตัวเข้าไม่ได้นะคะไปเยี่ยมชมถ้ำ
อ๋อ อ๋อ ไอที่พี่พูดมาเนี่ยเดาได้หมดเลยว่าใคร
มึงก็เงียบก่อนดาว คนที่สี่นะคะ คนที่สี่เล็กเกินไปแต่ตัวใหญ่เหมาะเวลาพาไปงานสังคมต่างๆนะคะพาไปนั่นไปนี่แต่งตัวดีได้ทุกอย่างดูดีดูน่ารัก
อืมตีตีหน่อย่
นะคะแต หลุดจะหลุดบ่อยนะคะจะหลุดบ่อยนะคะมีปัญหาว่าหลุดบ่อย
อืม อืม
ก็คือ
อืม
มันไม่สุขตนเวลายิ้ม เข้าใจไหม
อันนี้พี่โทษฝั่งโน้นที่เล็ก <laughs> ไม่โทษตัวเองที่มันเกินไป
มันหลวม ถามว่าโทษตัวเองหลวมไปไหมไม่โทษนะคะเราต้องเลือกในสิ่งที่ว่าพอดีรู้เรานะคะ
อืม ไม่โทษ อืม
คนบอกว่าอันที่สี่
บั้นปลายชีวิตพี่คงมีผัวเป็นม้าทั้ง <laughs> บั้นปลายชีวิตพี่ต้องเลี้ยงม้านะทั้งนั้น
อันที่สี่นี้รู้เลยว่า
<laughs> มันคงไม่มีอะไรที่สามารถไปสัมผัสมันได้แล้ว
พี่สมโอดูอยู่ค่ะพี่แจ็ค
พี่ส้มโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเป็นว่าต่อไปนี้นะคะดิฉันจะขอแถลงตรงนี้นะคะว่าดิฉันเครียดเรื่องนี้โดยตรงนะคะ
อันนี้คือเครียดอยู่
เครียดอยู่แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้แล้วดิฉันจะบอ
อืม
อืม
กว่า
ต้อง
พี่เองจะไม่อะไรกันยังไงนะคือตอนนี้ทุกคนอย่าเพิ่งจำชื่อผัวพี่นะคะเพราะว่า
เพราะมันจะมาไม่หยุด
คือมันจะมาไม่หยุดอย่าเพิ่งจำว่าเขาชื่ออะไร
อืม
เป็นลูกเต้าเหล่าใครอย่าจำ
ใช่
ขอร้องว่าอย่าจำแค่
ถ้าจะจำให้จำเลขห้องตอนพี่แจ็คอยู่พระบาทนะพูด
คืออย่าจำนะคะแล้วก็
อืม
ขอให้ชมเพื่อ
แดงดูข้างบน
ความ entertain อย่าซีเรียสมาก
ดูกันหนุกหนุก
นี่
ดูกันหนุกๆอย่าไปใส่ใจว่าอุ้ยกระเทยโดนหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้โดนหลอกนะคะกระเทยคนนี้พอตัวค่ะ
ดูนี่ หนึ่ง
อืม
นะคะพอตัว
หมายถึงโง่หรือว่า
โง่พอ กระเทยคนนี้โง่พอตัวนะคะ
ดู ดูเรื่อยๆไม่
โอเค แถลงข่าวเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้ไมค์อันนี้ต่อนะคะ
ปล่อยมากมีนา
อืม
แม็กปิดปากทำไมขาดความมั่นใจเสียบุคลิกภาพ
กินข้าวไง
เอาออกเด้
เดี๋ยวจะพอไอ้แม็กบนเพื่อเดี๋ยวมัน
ไม่ทำมาแล้วอ่ะลูกทำมาแล้วไม่เป็นไรตรงนั้นนิดเดียวมันค่อยๆแห้งมันต้องใช้เวลา นะครับ
พี่กำลังหลอกผมอยู่ <laughs> กล้องนี้
มองดีๆลูกทำมาตั้งแพงต้องโชว์ซื้อรถมาก็โชว์ซื้อกระเป๋าใหม่มาก็โชว์
มันเบี้ยวอยู่เลย
นั่งตรงๆลูกนั่งตรงๆให้บุคลิกภาพดีๆครับเอาเปลือยออกมาก็ได้
อ้าว
โอ๊ยเอาจูออกมาก็ได้อ่ะทำปากดีๆครับเอาปากดีๆเอาบอลจะซูมปากแม็กอ่ะบอลซูมปุ๊บอ่ะแม็กทำ
จะกินข้าว
มีแต่คนถาม
ปากดีๆครับ
มันยังเบี้ยวเลย
พูดตามพี่แจ็คนะครับ
พูดว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกล้องไหนเนี่ย
กล้องนู้นอ่ะ
สวัสดีครับผม
นี่กล้องนี้ใช่ไหม
นี่อันนี้
กล้องนี้ด้วยนี่กล้องนี้ดูสีแดงดูสีแดง
อืม
อ่ะโอเคนะอ่ะดูกล้อง
อ่ะ
พูดตามฉัน
ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดดีๆห้ามหัวเราะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูปากนะให้เพื่อนๆได้ช่วยดูเวลาดูในกล้องนะคะ
มันเบี้ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
ผม
อยากกินหอยครับ
<laughs> ไม่ได้จะไปพูดทำไมแม่ผมดูอยู่
พูดสิ อยาก เอ้าก็กินหอยแมล
เดี๋ยวแม่เสียใจลูกทำไมเป็นคนแบบนี้
งผู้หอยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ ค้างค่ะ
เน็ต drop
โอ้ มาค้างที่หน้ากูด้วยนะ อีเหี้ย
เน็ต drop พอดีเลย
ค้างหมดนะคะค้างหมดนะคะอย่าไปเปิด 4G ได้ไหมคนไหนเปิด 4G ครับ
ไม่มี
เน็ตมันก็วิ่ง3,000อยู่นะ เสียงมาแต่ภาพ ไม่มาหรอเสียงมาปะ
ไม่รู้
ได้ยังครับบอล
มันค้างยาวๆเลยมันไม่ยอมรันเดี๋ยวนะ
คุณจะเริ่มตำแล้วเนี่ย
เอาใหม่ดีกว่าไหม ดูทรงละ
ไม่ค่ะไม่เริ่มใหม่นะคะรอได้ค่ะ
รอได้
มันต้องเริ่มใหม่
ดูทรงละมันนิ่งเลย ถ้า stop มันก็หายเลย
มาแล้วยังอินเทอร์เน็ต
เน็ตมาแต่โปรแกรมไม่ไป
ไปค่อยๆไปค่ะ
ไป
พี่ใหม่
ฮะพี่แมนว่าไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรูปมาให้ดู
โปรแกรมมันไม่ยอมไปอ่ะ
มันไปแล้วยังคะค่อยๆลูกอินเทอร์เน็ตมันเป็นอะไรคะ
อินเทอร์เน็ตมาแล้วแต่โปรแกรม
ก็หน้าจอดับขนาดนั้นหนูจะเอาเน็ตจากไหนอะคะข้างล่างไอโฟนอะ
ไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวผมทำอย่างนี้ทุกทีติดทุกที ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าผมต่อสายตรง
ลองเปิดดูสิ
เพราะเนี่ยผมเช็คเน็ตอยู่เน็ตมันวิ่งอยู่
นี่มันเข้าต่อนี้ให้หน่อยดิ
เข้าแล้วไง
รอ Wi-Fi ครับ
มีแต่เสียงภาพแม็กค้างโชว์รอเลย
จะได้มีเวลาให้ทุกคน <laughs> วิเคราะห์ปากผม
ซูมปาก
ลองเอาไม้บรรทัดมาทาบดู
เข้าแล้วเนาะ
อินเทอร์เน็ตไม่พร้อมใช้งานพี่ต่อแอดมินอยู่วะเนี่ย
ไม่นี่ต่อ
ตอนนี้แอดมินไม่ได้เปิดเหรอลูก
ของ ไม่ผมต่ออันนี้ผมต่อเครื่องพี่
ไม่อะข้างล่างเขาบอกอินเทอร์เน็ตไม่พร้อมใช้งาน แล้วไม่พร้อมแล้วเมื่อไหร่มึงจะพร้อมอีเหี้ย
ฮะ
เครียดอะเรื่องควยเนี่ยเครียดมากเลยนะ
เครียดจริงเหรอ
มันไม่มา
เขาบอกพี่แจ็คเริ่มใหม่อ่ะเพื่อนใน Facebook เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เหอะเขารอแล้ว
ขออนุญาตเริ่มใหม่แล้วกันนะครับผมขออภัยด้วย
เริ่มใหม่เหอะ ไปพี่ฝนลุกเดี๋ยวแม็กซ์สวิตช์ให้มาช่วยพี่แจ็คทำ